Fish นั่นเองยาฮู นะ วันนี้อยู่กับ Fish EP 8 วันนี้ เราจะเก็บตังค์ให้ถึง110,000ลักกัน มาดูว่าเป้าหมายจะสำเร็จหรือเปล่าไปดูกันเลย เพราะตอนนี้120,000 110,000น่าจะยากอยู่นะ ขายได้ โอ้แต่เน็ตแย่นิดนึงนะเนี่ย เดี๋ยวไปเนี่ยเดี๋ยวไปตกปลามันจะได้เร็วๆ มาไปตกตรงนั้นดีกว่า เปิดอันนี้ก่อนเปิดเรดาร์ปลาก่อน ถ้าได้ปลาใหญ่ๆก็ชนะได้เพราะว่า เราก็มีสิทธิ์ได้อยู่นะ แดงอีกแล้ว นี่นะครับผมได้แดงนะครับ นี่นะ นี่นะ อย่าหู้อย่าหู้ มาดูกันว่าเราจะได้ดวงนี้หรือเปล่า นี่นะนี่นะ เดี๋ยวหาทางไปแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหาก่อน เพราะว่ามันไม่น่าหาง่ายเท่าไหร่ ปลาที่เป็นตำนานนะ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  อุ้ย เดี๋ยวว่า132แป๊บนึงนะแป๊บนึง280น่า จะนานนะ เน็ตแย่อยู่นิดเดียว เน็ตแย่มากเลย อันนี้ถึง150,000ไปก่อนแล้วกันเพราะว่า น่าจะนานอยู่111,000เอาอีกแล้ว ผ่านเจ้าเฉยเลย80โอ้โห จะถึงเท่าไหร่นี่ อันเดิม ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอติดมาตอนขอติดละกัน เพราะว่าเป้าหมายมัน150,000ใช่ไหม อันนี้เราได้แค่130,000เดี๋ยวเจอกันใน EP 8 part 2บ๊ายบาย